คือเอกลักษณ์อัตลักษณ์ก็คือผ้าประจำจังหวัดลายลูกแก้วและก็ดั้งเดิมก็ซิ่นคั่น และก็เป็นผ้าซิ่นทิวโบราณผ้าลายลูกแก้วก็มีสีดอกลำดวนเดี๋ยวนี้ก็มีสีลาวาลาวีสีไม้มะโดงมะดันจุดเด่นจุดดีคือผ้าทอมือกับทอเครื่องไม่เหมือนกันอย่างที่ทอมือกับกี่กระตุกก็แตกต่างกันนิดหน่อยอย่างให้สีอย่างเล่นสีอย่างเล่นลายผสมผสานบางคนก็อยากได้ของโบราณบางคนก็อยากได้สมัยใหม่สีสันสดใส ยายก็ปรับปรุงให้มันเข้ากัน ผ้าเราไม่เหมือนเดิมๆพัฒนาอยู่เรื่อยเราพยายามปรับปรุงของเราไม่ให้เหมือนใคร อย่างฝ้ายเข็นมือไหมสาวมือเนี่ยมันเส้นโตอยู่แล้วใส่ไปแล้วก็นุ่มซักไม่ต้องลำบากรีดก็ไม่กลัวไฟร้อนของเราดีเราก็กล้าประกันคุณภาพเราก็ไม่ได้โกหก
วิสาหกิจชุมชนบ้านน้อยนาเจริญ กลุ่มของเราส่วนมากจะเน้นเป็นการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ ท่านผู้ว่าก็ส่งเสริมให้การย้อมสีธรรมชาติที่มันเป็นผ้าเบญจสี5สีเนาะกลุ่มนี้เราจะทำทุกสีสามารถสั่งได้เลย อยากได้สีดำดวนก็สั่งได้ สีละวาก็สั่งได้ สีมะดันก็สั่งได้ การย้อมสีธรรมชาติจะมีมะเกลือแล้วก็เปลือกไม้ที่ใช้ในการย้อม แต่เรายังไม่รู้วิธีการปรุงแต่งให้มันเกิดสีได้เยอะแยะ ท่านพัฒนาชุมชนเข้ามาส่งเสริมในการย้อมก็ทำให้เรารู้แตกออกไปอีก แล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆ มันก็ยิ่งแตกไปเรื่อยๆ การย้อมสีธรรมชาติมันเหมือนการวิจัยด้วย ย้อมแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเราลงน้ำ5น้ำก็จะได้5สีทำให้แม่เกิดความคิดเกิดไอเดียในการปลูกฝังให้ชาวบ้านเขารักความเป็นธรรมชาติ ส่วนมากผ้าไหมบ้านนี้จะย้อมโทนสีเข้ม จะไม่จืด เวลาใช้เป็นยิ่งนานยิ่งเข้ม และไม่ตกสีจะได้รับประกันจากกรมหม่อนไหมนี่เขาจะมาตรวจนะชาวบ้านตัดเสร็จก็จะโทรให้กรมหม่อนไหมเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานด้วยว่าตกสีไหมถ้าไม่ตกเขาก็จะติดนกยูงตอนนี้ที่กลุ่มขายดีมากก็จะเป็นผ้ายกดอกแล้วก็ลายขอเจ้านี่ลายขอเจ้าตัวนี้กำลังมาแรงเนาะขายได้ทอขึ้นมาเท่าไหร่ก็ขายได้หมดเลยแล้วบ้านนี้จะไม่ทิ้งความเป็นดั้งเดิมเนาะท่านพระราชทานลายมาแล้วเป็นลายขอเจ้าแต่จะมาประยุกต์กับลายยกดอกให้เป็นผ้าผืนเดียวแต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ของบ้านนี้ทอยกดอกทอขีดคือใส่ลวดลายเข้าไปในผืนเดียวแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลย
จากเดิมที่เรามีเพียงแค่ผ้าชนิดเดียวคือผ้ามะเกลือ เราจึงมีการสร้างแบรนด์แตกแบรนด์ออกมาใหม่ ให้กลายเป็นผ้าที่เราเรียกกันว่าผ้าเบญจศรี ประกอบด้วยผ้า original คือผ้าสีมะเกลือ ผ้าชิ้นใหม่ที่มีการพัฒนาปรับปรุงจากวัสดุธรรมชาติที่เรามีอยู่ คือผ้าสีลาวา ผ้าสีมะดัน ผ้าสีกุลา และผ้าสีลำดวนล้วนแล้วแต่ย้อมจากวัสดุธรรมชาติที่เกิดบนพื้นดินของชาวจังหวัดศรีสะเกษทั้งสิ้น ให้เห็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดศรีสะเกษโดยนำเรื่องราวของพื้นบ้านเข้ามาใส่เป็นเอกลักษณ์ อย่างเช่นว่ากรณีของเรามีต้นไม้ อย่างเช่นว่าเป็นดอกหญ้าดอกตรอย เราก็เอาลวดลายเอาเลือกของดอกตรอยมาปักบนผืนผ้า ให้เรื่องราวของจังหวัดศรีสะเกษปรากฏอยู่บนผืนผ้าเป็นอัตลักษณ์ ในขณะเดียวกันเราก็มีการวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาครับในการที่จะแปรรูปผลิตภัณฑ์จากสินค้าตั้งต้นของเราที่เป็นเพียงผ้าขายเป็นผ้าชิ้น มาเป็นเสื้อผ้าในเชิงแฟชั่น ที่วัยรุ่นที่คนทำงาน หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุทุกช่วงวัย หรือทุกสาขาอาชีพสามารถนำมาสวมใส่ได้ในทุกโอกาส โดยให้มีความเท่ใส่และสนุกมีเอกลักษณ์เป็นการเฉพาะ โดยไม่ทิ้งรากฐานของความเป็นจังหวัดศรีสะเกษ ผลการที่เราวิเคราะห์ในเรื่องของรายได้จากจปท.ในปี 2564 พบว่ารายได้ของเราสูงขึ้น จากสภาวะเศรษฐกิจที่น่าที่จะซบเซา แต่ตลาดผ้าของเรายังสามารถเดินต่อไปได้ แล้วก็ทำรายได้ทำยอดให้กับประชาชนของเรา รายได้ของปี 2564 เราอยู่ที่ 72,000 กว่าบาท ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่น่าพึงพอใจทำให้ชาวบ้านของเรามีความสุข ยิ้มได้เต็มหน้าในภาวะที่เศรษฐกิจของเราถือว่าอยู่ในช่วงของการซบเซา นี่คือเรื่องราวของชาวจังหวัดศรีสะเกษที่เราพัฒนาเรื่องของผ้า เพื่อให้ตอบโจทย์เรื่องของรายได้ของประชาชนครับ